ทะลุมิติแดนพุทธภูมิ
คอสมอส นายพาเรามาเข้าป่าทำไม
ว้าว ร่มรื่น สดชื่นจังเลย
ใช่แล้ว เพราะที่นี่คือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นป่าอันร่มรื่น ปัจจุบันเรียกว่าสารนาถตั้งอยู่ในรัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย
แล้วป่านี้สำคัญยังไงล่ะ
เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้ว ทรงนึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งเคยอุปถากพระองค์สมัยบำเพ็ญเพียรอยู่ พระองค์จึงเสด็จมาที่ป่านี้เพื่อแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุธรรมแล้ว จึงขอออกบวชตามพระองค์ สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่กำเนิดพระรัตนตรัยครบ3องค์ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์
แล้วรอบๆบริเวณนี้มีสิ่งปลูกสร้างมากมาย คืออะไรล่ะ
พระเจ้าอโศกมหาราชทรงโปรดให้สร้างอนุสรณ์สถานขึ้น เพื่อระลึกถึงพระรัตนตรัยและคำสอนของพระพุทธเจ้า มีธรรมเมฆาสถูปรูปทรงกลมแบบบาทคว่ำ มีช่องใหญ่รอบสถูป8ช่อง หมายถึงมรรคมีองค์8ประการ มียสสถูปสถานที่ที่พระยสเถระบรรลุพระอรหันต์เป็นสาวกองค์ที่6เพราะบิดาของท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นับเป็นอุบาสกคนแรกของโลก มีรากฐานธรรมราชิกสถูป สถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร และสถานที่ที่เคยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ มีมูลคันธกุฎีที่ประทับจำพรรษาของพระพุทธเจ้าในพรรษาแรก ซากเสาหินของพระเจ้าอโศกมหาราช
มีหมู่พุทธวิหารและซากสถูปเรียงรายอยู่จำนวนมาก แสดงว่าผู้คนในอดีตมีความศรัทธามากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วที่นี่ตั้งอยู่ในเมืองพาราณสี ชาวพุทธมักเดินทางมาสักการะบูชาตรงนี้ นับเป็นสังเวชนียสถานแห่งที่3ที่ยืนยันการเกิดพระรัตนตรัย ซึ่งเปรียบเหมือนแก้ว3ประการ อันมีค่าในศาสนาพุทธ เราจะเดินทางไปสถานที่สุดท้าย กุสินารา เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ทำไมร้อนๆหนาวๆ
ไม่นะคอสมอสนายอย่าทิ้งเราไป
คอสมอสนายอย่าทิ้งเราไป แล้วเราจะเดินทางไปกุสินาราได้ยังไงล่ะ
ฉันจะลองใส่พิกัดดู กุสินาราเป็นสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ตั้งอยู่ที่รัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย นี่คือแผนที่สังเวชนียสถานทั้งสี่ วาร์ปไปกันเลย
ที่นี่คือกุสินาราเหรอ ทำไมดูแปลกๆอะ
<laughs> ฉันใส่พิกัดพลาดไปหน่อย แต่เราเดินไปทางโน้นอีกไม่ไกลก็ถึง
เดินเหรอ
<laughs>
นี่เราอยู่โลก VR กันจริงๆใช่ไหม?